โอ้ งามๆ พี่น้อง งามๆ ทางใดก็บักแข้งสุกว่าติ <laughs> บ่าวหนองว่าบักแข้งสุกกันพี่น้อง <laughs> โอ้ ดกคักเด้อพี่น้อง ดกคัก บ่มีผู้กิน คนไทยบ่อยู่ครับพี่น้อง นี่แคมป์เนี่ย ฟาร์มไก่เนี่ย คนไทยไม่อยู่ ว่าแต่มาใหม่พี่น้อง เพิ่งจะมา บ่าวเสก จักหน่อยบ่าวเหยา บ่าวสะก็สิมาพี่น้อง นำก้นกันมา ฟาร์มไก่ มาเก็บบักแข้งพี่น้องมื้อเนี่ย ก็สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมตอนแลงๆ ครับพี่น้อง ว่าจะออกมาแต่ตอนเว็นพี่น้อง มาบ่ได้ ฝนตกแฮง ฝนตกเป็นอาทิตย์ครับนี่ บ่ได้เฮ็ดงานแล้วผมก็ได้ กับบ่าวหนองบ่ได้เฮ็ดงานพี่น้อง
ตกเนาะ ตกแฮงโพด
พอดีได้กะปูมาพี่น้อง ไปเฮ็ดทำงานฟาร์มปลา เหมือนได้กะปูมา เลยว่าสิพากันลาบกะปูว่าซั่น จะลาบกะปูกิน บ่าวหนองเลยว่า โอ้ บักแข้งหลายหั่น ออกไปเบิ่งดูหั่นดอก ก็เลยมาเบิ่งพี่น้อง เสียดายพี่น้อง เสียดาย ได้กันนะ
แข้งสุก
พุ้นน่ะ แข้งสุก สุกก็กินก็หวานคือกันละ เอาโลด
หวานแล้ว
แข้งสุกหวานนี่พี่น้อง ต้นเดียวพี่น้อง โอ้ย คักเนี่ย โอ้ แต่ก่อนมีกอไผ่พร้อมนี่เนาะอยู่เนี่ย บ่ได้มา 2 ปีกว่าแล้วพี่น้อง
พังถิ่มเลย
<coughs> คนยิวเพิ่นกินบ่เป็นเนาะ เพิ่นก็เลยเอาทิ้ง นี่เด้ เอางาเทิง พี่เด้ งาเทิง งาเทิง พุ้นน่ะ มันค่อยบ่สุกแฮง โอ้ นี่ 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 ของเทิงนี่ เอาใส่ถุง เนี่ย ถือถุงคือเอาล่ะพี่น้อง ผมพาชมบรรยากาศตอนแลงๆ พอดีฝนเอี้ยนพี่น้อง เอาอยู่บ่นั่น
เอาบ่หมากสุก
เอาก็เอา เอาไป เอาไว้ก็หล่นถิ่ม
เอาไปปลูก
เอาไปปลูก <laughs> นี่ต้องหาเอา ดึงเอางาที่นี่ นี่งาแบบนี้ เออ นี่ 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 ดึงเอางาแบบนี้
กำลังออกดอก
กำลังออกดอก ผู้ใดมาตัดให้ ธรรมดามันต้นใหญ่คักนี่เนาะ
มีขี้ตาวะ
สงสัยสีตาแหละ หัวหน้าฟาร์มไก่พี่น้องเพิ่นตัดออก แต่เพิ่นบ่กิน เพิ่นกินบ่เป็น แต่ว่าหัวหน้าผมนี่กินเป็นเบิด หัวหน้าผม กินทุกอย่างพี่น้อง ที่คนไทยกิน
เสียดายแต่อยู่เฮือนแล้วตัดทิ้ง
ฮะ อยู่เฮือนเจ้าน่ะ
เออ
ตัดเฮ็ดหยังต้นบักแข้งเนาะ นั่นน่ะ ข้างใน ข้างในกองมา อู้ ข้างในมีอยู่หน่วยอ่อนข้างใน
เออ
พุ้นน่ะ ดึงมานั่นแหละ หน่วยเขียวมีอยู่ นั่นล่ะ งานั่นล่ะ มาตรฐาน เดี๋ยวพี่น้องเป็นตาออนซอนหลาย เสียดาย เพราะว่าคนไทยบ่อยู่พี่น้อง ช่วงที่ว่าเป็นสงครามเพิ่นก็โละไก่โละหยังทิ้ง แล้วก็ให้คนไทยชุดใหม่นะครับพี่น้อง ให้เพิ่นไปอยู่ที่คิบุตซ์ใหญ่เพิ่น อยู่ทางเหนือครับพี่น้อง บัดนี้ก็เลย เพิ่นว่าแบบว่าเหตุการณ์เริ่มจะสงบแล้วนะครับ ก็จะเอาไก่มาลงนะครับ ก็พอดีมีคนเก่าเพิ่นนะครับพี่น้อง กลับมา บ่าวเสก บ่าวเหยา บ่าวสะ พี่น้อง จะได้กลับมาอยู่ฟาร์มไก่นะครับ มาทำงานฟาร์มไก่เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง นะครับ เก็บเอาพี่น้องพอได้กิน แต่เสียดายแฮงพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ แต่เพิ่นสุกเนาะ สุกก็สิบ่แซ่บคือว่าน่ะวะ เอาไปกินกับป่น พุ้นงาในๆ เบิ่งทางพุ้นบ่ ย่างไปอ้อมบ่ เอาทางนี้ก่อน เลือกเอาต้นบ่สุกซะเห็นว่าก็ได้
นี่เด้เห็นมันสุกไปแล้วเนาะ
ต้นเดียวแล้วพี่น้องเนี่ย ผมเนี่ยเอาคือไปทางมืดก็แค่บัดน่ะ ตกขี้ตมเด้อฝนตกเป็นอาทิตย์พี่น้องบ่ได้เฮ็ดงานหรอกผมเนี่ยเบิ่งแล้ว อาทิตย์นี้ พุ่นละ อาทิตย์ต่อไปพุ่นละ นี่เอาหน่วยแบบนี้ นี่พี่น้องพอได้อยู่หน่วยแบบนี้ นี่บ่าวน้อง นั่นแหละ พอได้อยู่หน่วยแบบนี้ก็ได้เห็นว่าพอได้กินอยู่ เอาไปกินกับป่นปูป่นปลาพี่น้อง กับลาบ ดกๆโอ้แต่เสียดายดิโอ้พี่บ่าวน้องทั้งเพีย
เขาเจ้าตัดทิ้ง
นะ มันตัดทิ้งเนี่ยนี่บ่าวน้องเห็นอยู่บ่
เอ้ย
เนี่ยทั้งเนี่ยได้สองสามอันนี่นะ มันอยู่สูงๆเขาบ่เห็นเนาะ อันที่ว่าเพิ่นนั่นอ่อนๆไหม นี่ซอกนี่เห็นบ่ ได้อยู่สองสามพัวอยู่นั่นเนี่ย นั่นแหละซอกนั่นแหละ กองงาถึงมาก็สิได้อีกพัวหนึง นั่นแหละ เลือกเอาพี่น้องโอ้นี่ได้งานนี่ย่างไก่ไปยังได้อยู่สองอัน นี่ถึงหัวก็มี นี่งาถึงหัวนี่ ก็พอได้อยู่เนี่ย พวกบ่ใหญ่แต่ว่าเพิ่นก็บ่แก่เนาะ อันต่อกันลงมาหั่นก็ได้อีกเนี่ย ครับพี่น้องพาชมบรรยากาศยามคืนคือเอาล่ะเก็บบักแข้ง มายามเว้นก็บ่ได้พี่น้องฝนบ่หยุด นี่พ่อน้องนี่เอาตัวนี้ โอ้ตัวนี้ก็แก่คือเอาล่ะได้สองพวนี่
แก่หมด
ตัวไหนเอาอยู่วะเอาสิ เอาก็เอา แข้งแก่พี่น้องแข้งสุก บลใบผมกินดิบวันนี้พี่น้องกินเล่นนี่เนี่ยหน่วยสุกเนี่ยหวานหวานเพิ่นว่าแซ่บแซ่บหน่วยแบบนี้ครับพี่น้องกำลังเหลืองๆเนี่ยเอ้าลน เอาอยู่บ่ลนแล้ว เอาคือเอาหั่นได้ตัดแล้ว เอ้ยออกมาเบิ่งทางนี้ดู นี่โอ้ตัวนี้ก็แก่เนาะถึงเนาะแก่เนาะ
แก่หมดเลย
เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้เบิ่งทางพี่ มันอ่อนอยู่ รอรอบต่อไปพี่น้องนี่ จะได้กินแซ่บๆนี่ครับ รอบที่ว่ากำลังออกดอกนะครับพี่น้องนี่กำลังออกดอก ดอกเต็มเลย ผมก็บ่ได้เข้ามาพี่น้องบ่มีเวลาเข้ามาจักเทื่อ เพิ่นก็บ่แพงดอกครับพี่น้องเพิ่นฮู้จักคนไทยอยู่ ระวังเหยียบแก้วเหยียบหยังเด้อ โอ้คือกันเบิดเนาะไปใส่ก็ได้แก้เบิดมีแต่พวกเทิงๆพุ่นน่ะบ่น้องได้บ่ ถ้ากินชุดใหม่ รอชุดใหม่ โอ้ต้นหมกสมต้นหมกนาวอยู่นี่ตัดถิ่มหมดเนาะ สีตาเพิ่นตัดถิ่มหมดเลยตัวนี้หัวหน้าเพิ่น
เบิดแล้วพี่เนาะ
พุ่นน่ะพี่น้องเปลี่ยนเติดแต่ก่อนมีก่อไผ่พี่น้องนี่เนี่ย มีก่อไผ่ต้นกล้วยก็เหลือแค่นี้พี่น้องต้นกล้วยหลายคักเด้ ต้นกล้วยต้นบักส้ม ปลูกไว้กินพี่น้องหลายโอ้ก่อไผ่เหลืออยู่ตัวละบ่น้อง <laughs> มันสิรอดบ่ล่ะคือเป็นจังซี่คือเหลียงคักแท้ก่อไผ่ โอ้นี่พี่น้องจงไว้ก่อเดียวก่อไผ่จงไว้สองต้น ฮะ อันไหน มาแข้งโอ้พ่ออีกต้นนึงโอ้ยอ่อนๆอยู่พุ่นบ่ บ่เห็นเดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งนี่ก่อนไม่หยังนี่ น่าจะเป็นผักไส้บ่นี่บ่น้อง เสียผักไส้บ่ครับพี่น้องนี่ ครับต้นกฐินก็หลายครับพี่น้องนี่เนี่ยแต่ก่อนเพิ่นตัดออกก็จะเหลือแต่ยอดครับพี่น้องพอได้กินอยู่เก็บยอดกิน ได้ไปเบิ่งน้ำเบาน้องกันครับพี่น้อง โอ้แต่เสียดายกอไผ่เนาะกอไงนี่เนาะ
แก้กันเลยก็ได้
เพิ่นโลดถิ่มเบิดแก่นแล้วเพิ่นบ่กินเนาะบ้านเพิ่นกินบ่เป็น คนไทยเฮาบ่อยู่ โอ้นั่นนี่พอได้อยู่แกก็ได้ ต้นใบกระเพาะกะเพราอิหยังก็บ่ยังเลยผักสวนครัว บ่มีคนไทยอยู่เพิ่นก็โละทิ้งนะพี่น้อง นะครับ ผู้นี้ไปเบิ่งข้างนอกเนาะยังอ้อมออกข้างนอก ที่บ่แก่อันนี้อิหยังเนี่ยบัวละพา โอ้ยบัวละพากัน อันนี้พี่น้องคือว่าน่ะเพิ่นบ่กินครับพี่น้องเพิ่นบ่กินเพิ่นก็เลยบ่ได้ดูแลนะครับต้นบักพริกก็เหลืออยู่แค่นี้พี่น้องต้นบักพริก เพิ่นก็รื้อออกทำความสะอาดครับพี่น้องก็สิว่ามันรกนะครับเพราะว่าคนไทยเพิ่นกินอยู่ แต่ว่าคนบ้านเพิ่นบ่กิน อันนี้ต้นหยังเนี่ยบ่น้องบักขามบ่
เสียดวะ
เอาเบิ่งดูคือใบบักขามเนี่ยต้นหยัง
เสียด
เกษตรอ๋อผักกฐินพี่น้อง เอาใบกฐินว่ามันต้นบักขาม มืดพี่น้องบ่เห็น นี่ได้บ่พอได้บ่ต้นบักแข้งนี่พอนอนนี่
โอ้ยแก่กันหมดเลย
แกคือกันกับพ่อตัว
แก่หมดเลย
เอาพอได้กินเอาละงวดหน้าร้อยเพิ่นออกดอกชุดใหม่ก่อน
หลายเติบแล้ว
หลายเติบแล้วไหนโซดู เอาละปานเนี่ยโซพี่โซน้องหลายเติบแล้วพอได้กินพี่น้องพอได้กินอยู่ แต่ว่าเพิ่นจะแก่หลาย นี่ครับบรรยากาศฟาร์มไก่ครับตอนกลางคืน ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง เพราะว่าฟาร์มไก่จะอยู่ติดปากม่วงผมนะครับบรรยากาศซ้ำนอนนาล่ะพี่น้องนี่นะ วันนอนนาผมครับยามคืนมามืดมา เพราะว่าจะติดอยู่ กับปากม่วงครับบรรยากาศฟาร์มไก่ ซ้ำนอนนา ครับที่พักที่เซาเพิ่นก็จะพักอยู่นี่เลยนะครับคนไทย พักอยู่ในฟาร์มไก่นายจ้างก็ใจดีพี่น้อง นายจ้างเพิ่นคนไทยมานี่บ่ได้แพงครับมีไก่มีไข่มาขอกินได้ครับสำหรับหัวหน้านะครับซีตาครับพี่น้อง หัวหน้าซีตานะครับ คนคือบอกมาแล้วคนนะคนใหม่แม้ว่าจะมา ถามจักหน่อยอยู่เนี่ยสัมภาษณ์จักหน่อยอยู่ ครับพี่น้องบรรยากาศ เดี๋ยวขอไปเบิ่งที่พักที่เซาเพิ่นจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง ก่อนจะลาพี่ลาน้องบ่มีหยังครับมื้อนี้ เอาของมาฝากเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาใหม่ เพิ่นบ่มีอั่น พวกเครื่องปรุงพวกบักพริกน้ำปลาผงชูรสนะครับเอามาฝากเพิ่นก็จะได้บักส้มพี่น้องมาฝากน้ำส้มเขียวหวานนะครับพี่น้องแล้วก็จะมีปลาครับพี่น้อง ได้ปลามาพร้อมมาฝากเพิ่นนี่ครับฝนตกพี่น้อง ไปไสก็บ่เป็นตาไปหรอกนะครับ บ้านพักเพิ่น สำหรับฟาร์มไก่นะครับพี่น้อง บ้านพักฟาร์มไก่
ป้าป้า
คนบ่อยู่ก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นหยังนี่ห้องน้ำบ่นี่ โอ้ทางนี้ห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำแต่ว่าก็บ่แม่นห้องน้ำอาบนะพี่น้องเป็นห้องน้ำธรรมดาเอานี่คนใหม่นี่ครับพี่น้องมาแล้ว นี่ครับบ่าวเสกครับพี่น้อง
โอ้มานี่ครับ
เป็นจังไดก็ไปอยู่บ้านจักปีก็ สัมผัสจักหน่อยนะ
4 ปี 5 ปีพุ่นละ
5 ปีกว่าเด้เนาะไปอยู่บ้านเนาะ
ประมาณนั้นล่ะ
เป็นจังไดคือจังฝันบ่
เฮ้ย
บ่คิดว่าจะได้มาอีก
บ่ได้คิดว่าฝันว่าสิได้มาอีก
โอ้นี่ครับพี่น้องถือว่าโชคดีนะครับพี่น้องคนไทยเขาสิได้กลับมาแท็กสองครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันอีกจักหน่อยเนาะ ไปเบิ่งห้องพักเพิ่นจักหน่อยพี่น้อง อาจจะหกๆจักหน่อยหรอกเพิ่นหัวตะมาให้ได้ปรับปรุงอิหยังจักอย่างพี่น้อง
เมียนวันเบิด
เมียนหยังของกันได้แล้ว ใส่เจ้านอนใส่
จังได๋ล่ะ
เตียงนี้ผู้ใดนอนเนี่ยบ่มีเห็นบ่
บ่
อ๋อเพิ่นจะห้องนี้เพิ่นจะนอนอยู่สามเตียงครับพี่น้องห้องนี้ก็ใหญ่พี่น้องใหญ่ ประมาณ4คูณ4เมตรครับห้องนี้ มีสามเตียงตัวนี้ที่นอนก็บ่มีเพราะว่าเพิ่นมีคนอยู่ผู้เดียวครับตอนนี้ พี่ครับห้องเพิ่นนอนเพิ่นมาก่อนหมู่เพิ่นจะนอนอยู่ห้องในนี่ครับพี่น้อง ห้องในนะครับพี่น้อง แต่ว่าห้องนี้จะบ่ใหญ่พี่น้อง นะครับเป็นห้องบ่ใหญ่ ห้องน้อยๆมีเตียงหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับ ห้องเล็กๆนะครับเป็นเตียงเดียวพี่น้องนี่นะครับ ห้องนอนเพิ่นจะนอนคนเดียวครับ แต่ว่าก็เป็นประตูทางเข้าทางเดียวกันครับพี่น้องประตูทางเข้า เข้าห้องแต่ว่าตัวนี้จะแยกมาอีกเป็นห้องหนึงครับพี่น้องของเพิ่น นะครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ที่พักที่เซาก็ติดแอร์ให้ครับพี่น้อง
เฮ็ดบ่มีแนว
มีแอร์มีหยังให้อย่างดีครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องมาเยี่ยมมายามกันมาไหมเอาของมาฝากพอได้กินซะก่อน เวลารถช็อปมาเดี๋ยวค่อยไปลงเอาใหม่
อื้อหือ
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศนอนนาฟาร์มไก่นี่สุดยอดครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับ นี่ครับ บรรยากาศนอนนาครับพี่น้องครับ